พี่น้องประชาชนขยับมาด้านหน้านี้เลยครับ นะครับพี่น้องประชาชนที่มายื่นหนังสือวันนี้ขยับมาด้านหน้านี้นะครับ ขยับออกมาเลยครับ
ไม่ให้เกิดการปะทะกันนะครับ ขอทำความเข้าใจกับพี่น้อง อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง ตัวแทนของพวกเราทนายนกเขาผมและก็ตัวแทนอีกบางส่วนก็จะ ลงไปยื่นหนังสือให้กับ ตัวแทนของสถานทูตเยอรมัน
เรามีทุกพื้นที่นะครับ มีเสรีภาพทุกพื้นที่ แสดงความเห็นแตกต่างได้นะครับแต่ต้องอยู่ในความสงบนะครับ ไม่มีความรุนแรงนะครับ เต็มที่ครับจะทำอย่างไรให้เขาทำนะครับ ทุกพื้นที่มีเสรีภาพ ไม่โกรธไม่แค้น นะครับไม่มีโกรธแค้นกันนะครับ เอาคนเดียวเดี๋ยวจะเข้ามาด้วยไหมจะเข้ามาด้วยไหม ครับไม่เป็นไร ตามสบายนะครับตามสบายนะครับ
6 มิลครับผมเลยต้องเข้าตาม